พบกับปุณนะคะและเนต้าวีนะคะ วันนี้นะคะปุณจะมาพูดเกี่ยวกับว่าเพราะอะไรจึงเลือกซื้อเนต้าวีค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เนต้าวีนะคะ ราคาเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถไฟฟ้าที่คุ้มค่าที่สุดณตอนนี้และราคาถูกที่สุดสำหรับรถไฟฟ้าในท้องตลาดเลยค่ะ เนต้าวีนะคะวิ่งได้ สามร้อยแปดสิบสี่ กิโลเมตร และไม่พอแค่นั้นนะคะ สามารถเลือกชาร์จได้ สอง แบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟแบบ เอ ซี คือไฟบ้านนะคะ และแบบที่สองคือชาร์จแบบ ดี ซี ก็คือชาร์จ fast ที่ปั๊มนะคะ เลือกได้ สอง แบบง่ายๆเลยค่ะ อยากชาร์จแบบไหนลูกค้าก็เลือกได้ เราติดตั้ง wall box ให้ลูกค้าฟรีถึงที่บ้านนะคะ หลังจากรับรถไปแล้ว และมีสาย Emergency นะคะ สายชาร์จฉุกเฉินติดตัวรถให้กับลูกค้าทุกคันนะคะ ประกันภัยชั้นหนึ่งคุ้มครองนาน หนึ่ง ปีนะคะ ฟิล์มรอบคันเป็นเกรดเซรามิกเลือกเบอร์ได้ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ ของแถมพร้อมใช้งานไม่ว่าจะเป็นพรมกระดุมนะคะกรอบป้ายพยางค์ลูกค้ารับรถพร้อมใช้งานได้ทันทีเลยค่ะ สเกิร์ต ห้า ชิ้น Aero Kit นะคะ รอบคันแบบนี้เลย ถ้าลูกค้าอยาก wrap ดำนะคะ แบบนี้มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้น ไม่พอแค่นั้นนะคะ มาด้วยชุดแต่งแบบแนวสปอร์ตนะคะ เอกลักษณ์ของโชว์รูมเนต้าติวานนท์เท่านั้น จะเป็นโลโก้น้ำพุด้านหน้าสีดำ โลโก้เนต้าด้านหลังสีดำ และหลังคาดำและพ่นล้อดำ แต่งแบบนี้ที่นี่ที่เดียวนะคะ รับรถพร้อมใช้งาน เพิ่มความสปอร์ตแบบนี้เลยค่ะ และนี่คือความคุ้มค่านะคะ ที่ลูกค้าควรเลือกเนต้าวีด้วยราคาพิเศษตอนนี้นะคะ อย่างที่ปุณแจ้งไป สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ลดเหลือจำนวนจำกัดและเป็นโค้งสุดท้ายจริงๆนะคะ พร้อมส่งมอบตอนนี้จะเป็นสีขาวและสีเทา อยากแต่งแบบไหนนะคะ ติดต่อหาปุณได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้า หก สี่ สอง เก้า สอง ค่ะ